วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ มีทั้งหมดวาฬ 2 ตัวด้วยกัน ได้ทำการเก็บ SHIBA INU เพิ่มเติม ซึ่งรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้นะมีวาฬ 2 ตัวนะครับ เป็นวาฬขาประจำอยู่แล้ว คือวาฬอันดับที่ประมาณ 20 นะครับ และวาฬอันดับที่ประมาณ 5 นะครับ ก็มีการเหลื่อมล้ำนะครับ เรื่องเกี่ยวกับอันดับอยู่เรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นอันดับเนี่ยก็คงไม่ใช่สำคัญ แต่กระเป๋าเนี่ยที่บ่งบอกชื่อเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่า 2 เจ้านี้เป็นขาประจำอยู่แล้ว อันแรกนะครับเป็นวาฬบูมเบอร์นะครับ วาฬบูมเบอร์เนี่ยก็ได้สะสมชิบะเนี่ย ก็ประมาณ 52,000 นะครับ 52,722 ล้านนะครับชิบะน่าจะประมาณนั้นด้วยราคานะครับ ถ้าเกิดเทียบเป็นดอลลาร์ก็ประมาณ 1,080,820 ดอลลาร์นะครับ เราก็มีวาฬอีกตัวหนึ่งก็คือวาฬบูวาน 0073 เป็นวาฬอันดับที่ 5 นะครับ ที่ตามสถิติหรือตามอันดับที่เราชอบเรียกนะครับ ก็มีการซื้อชิบะจำนวนประมาณ 77,863 ล้านชิบะนะครับ แล้วก็เงินเนี่ยเป็นจำนวนประมาณ 1,679,523 ดอลลาร์นะครับ ก็ วาฬนี้ก็เป็นวาฬอันดับที่ 5 นะครับของชิบะนั่นเอง ฉะนั้นเรื่องของการซื้อก็ไม่สำคัญนะครับ ตอนนี้มีการสะสมนะครับ โดยรวมคือวาฬ top นะครับของพันอันดับแรกของ Ethereum ก็ได้ซื้อชิบะไปทั้งหมดนะครับ ถ้านับเป็นเงินดอลลาร์นะ ก็ประมาณ 1,280 ล้าน 237,629 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็วาฬทั้ง 2 ตัวนี้ก็มีการสะสมชิบะทั้งหมดนะครับ โดยรวมตอนนี้คือประมาณ 130,000 ดอลลาร์130,000 ล้าน ชิบะนะครับ ล้านชิบะนะ ก็มูลค่าประมาณ 2.76 ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 2,000 กว่าล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลย แค่ 2 ตัวนี้นะครับ ฉะนั้น แนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มีตอนนี้มีวาฬไม่กี่ตัวหรอกนะครับ ที่พยายามเก็บ ทุกเหรียญเลยนะครับ คือ เก็บทั้งหมดในอุปทานของชิบะต้องเก็บให้หมดนะครับ เพื่อจะทำการปั่นกำไรและก็การทำราคานะครับ แล้วก็ไม่ให้เม่าเนี่ยเข้ามาเยอะ นะครับ ไม่งั้นราคาจะเสียนะครับ ก็มีวาฬเนี่ยที่ควบคุม ชิบะเนี่ยจริงๆอ่ะอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นแหละครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ว่า SHIBA INU เนี่ยจะมาแน่นอนนะครับ แต่คุณรอได้หรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฉะนั้น ถ้าให้พูดตอนนี้นะครับ ราคา SHIBA INU ย่อเท่าไหร่ คุณก็ค่อยจัดการไปแล้วกัน แต่ถ้าเกิดคุณยัง ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับ คุณซื้อตั้งแต่ แรกๆอยู่แล้ว 0 5 ตัว 7 ตัว 9 ตัว 12 ตัวนะครับ คุณก็ไม่ต้อง worry นะครับ เรื่องเกี่ยวกับราคาของชิบะเท่าไหร่หรอก แต่สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นทีหลังนะครับ ก็แนะนำว่าถ้ารอไม่ไหวไปเหรียญอื่นก่อนดีกว่านะครับ ที่มีโปรเจกต์ ส่วนใครรอไหวรอไปนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสของคุณแน่ ถึงแม้อาจจะไม่ใช่ในช่วงเวลาเร็วๆนี้นะครับ แต่ในปีนี้ต้องมีสักครั้งหนึ่ง โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community แล้วเราก็มีกลุ่มนะครับ Shiba Inu ด้วย ทักเข้ามาที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ และเราก็มีเหรียญนะครับ ต้นน้ำตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Starknet เป็นเหรียญที่ค้ำประกันโดยชิบะนะ รายละเอียดทั่วไปจะคล้ายๆกับชิบะเลย แต่ถ้าเกิดคุณศึกษาให้ดี มันจะมีหลายอย่างที่ดีกว่านะครับ คุณก็ต้องเข้าไปทักที่เพจ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ QR Code ให้ และก็อย่าลืมนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอ